สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Never Been Musketeer หัวใจไม่ใช่ทหารเสือ และช่องนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับดนตรีแรงบันดาลใจและก็ภาษาอังกฤษครับในคลิปนี้นะครับจะวนมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงบันดาลใจ Inspiration EP อีกครั้งหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับ ikigai เคล็ดลับของชาวญี่ปุ่นที่ใช้ในการปลุกไฟเพื่อใช้ในการไปทำงาน หรือว่ารู้ความหมายของชีวิตมากยิ่งขึ้น คิดว่าเนื้อหาเนี่ยน่าจะโดนใจน้องๆมัธยมที่กำลังจะเข้ามหาลัย เป็นระบบ tcas นี้ เพราะบางคนเนี่ยยังไม่รู้เป้าหมายตัวเองว่าอยากเข้าคณะอะไรหรือควรเรียนคณะอะไรกันแน่ การที่เรารู้เป้าหมายของชีวิตของเราได้ดียิ่งขึ้น ก็จะสามารถเลือกคณะที่เราได้เรียนได้อย่างตรงมากยิ่งขึ้น รวมถึงข้อคิดดีๆในคลิป ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำงานแล้วที่มี work life balance ไม่ดีด้วยเช่นกันครับ แต่ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยอยากให้น้องๆนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Never Been Musketeer ของพี่ชายด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันครับ อย่างแรกมารู้ก่อนว่า ikigai คืออะไร แปลง่ายๆว่าเป้าหมายของชีวิต หรือการรู้สึกถึงความหมายของชีวิตที่มีอยู่ มันเป็น mindset concept ของชาวญี่ปุ่น เพราะคนญี่ปุ่นทำงานหนักมาก หนักจนเหมือน robot ทำให้บางทีเขาหมดไฟที่จะทำงานหรือทำอะไร เพราะว่าเขาไม่รู้ความหมายของชีวิต และเมื่อเขาเนี่ยได้พิจารณาและพยายามหา ikigai ในตัวเขาเอง ก็จะทำให้เขากลับมามีไฟอีกครั้ง และพร้อมที่จะสดชื่นและไปทำงานในเช้าวันใหม่ ทีนี้เรามาดูของเราบ้างแหละ ที่เราจะนำแนวคิด ikigai มาใช้ช่วยตัดสินใจในการเลือกเข้าคณะเรียน แล้วก็ manage work life balance การหา ikigai จะพิจารณาองค์ประกอบต่างๆ ได้แก่ 1. What we love สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารักหรือเปล่า ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เรารัก เราก็จะสนุกเพลิดเพลินไปกับมัน บางคนมีความชื่นชอบเกี่ยวกับรถ ความสวยความงาม ดนตรีหรือว่าการท่องเที่ยว ลองเอี่ยวด้านการเรียนบ้าง ก็อาจจะมาดูว่า balance ของเราเนี่ยเอียงไปทางสายวิทย์หรือสายศิลป์มากกว่ากัน หากไปทางวิทย์คณิตจ๋า มีนิสัยที่ชอบตรรกะเหตุผล ชอบคิดค้นสร้างสิ่งใหม่ๆ ก็อาจจะเลือกหมอ การบริหารโลจิสติกส์หรือว่าวิศวะ แต่ถ้า balance เอียงไปทางศิลป์บ้าง ก็อาจจะเหมาะกับ marketing หรือบริหารการท่องเที่ยว และถ้าหากเอียงไปทางศิลป์สุดๆ สนุกใน art และจินตนาการ ก็อาจจะเลือกเป็นสายนักร้องนักแสดงหรือว่าสายภาษาไปเลยครับ นี่เป็นการยกตัวอย่างสาขาวิชาคร่าวๆเฉยๆนะครับ จริงๆยังมีอีกเยอะนะ ลองไปค้นหาตัวเองดูครับ ส่วนวิธีการดูว่าเราชอบวิชาไหน ก็ดูได้ง่าย ๆว่า ถ้าเรียนวิชานั้น เรามีต่อมความอยากรู้อยากเห็นทำงานเป็นพิเศษ หรือว่าค่อนข้างจะมีอารมณ์ดีอารมณ์บวกขณะที่เรียนวิชานั้น และก็อยากจะติดตามเรียนวิชานั้นอีก ก็มีแนวโน้มว่าเราจะรักและชอบวิชานั้นนั่นเอง องค์ประกอบที่ 2 What we are good at สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราถนัดไหม ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราเก่งและทำได้ดี แน่นอนว่าเราก็จะสามารถเก่งและต่อยอดจากสิ่งนั้นได้อย่างเร็ว บางคนถนัดที่จะเล่นกีฬาที่ใช้เท้าอย่างฟุตบอล ได้ดีกว่าการเล่นปิงปองที่ใช้มือและใช้ปฏิกิริยาความรวดเร็ว ถ้าหากว่าน้องจะเลือกเล่นกีฬาสักอย่างหนึ่งเพื่อฝึกจริงจัง ก็อาจจะเลือกฟุตบอลแทนใช่ไหมครับ มากกว่านั้นการทำสิ่งที่เราเก่งเนี่ยก็จะทำผลงานออกมาได้ดี ซึ่งความโดดเด่นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมี self-esteem ที่เพิ่มขึ้น หรือว่าความรักในตัวเอง รวมถึงความภาคภูมิใจในตัวเองด้วย แต่อย่าลืมนะว่าสิ่งที่เราทำได้ดี สิ่งที่เราถนัด เราอาจจะเก่งจนคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งสนุก มันไม่ท้าทาย จนมองข้ามมันไปคิดว่ามันไม่สำคัญ แต่จริงๆมันสำคัญนะ เพราะการที่น้องเก่งวิชาหนึ่งมากกว่าอีกวิชาหนึ่ง มันหมายความว่าน้องมีต้นทุนที่สะสมมาได้มากเพียงพอแล้ว ที่จะสามารถต่อยอดได้อย่างรวดเร็วไปสู่ความเป็นเลิศ และจุด cross ระหว่างสิ่งที่เรารักและสิ่งที่เราถนัด จะเรียกว่า passion หรือการที่เรามีพลัง มีความรัก และลุ่มหลงในสิ่งนั้นๆนั่นเอง ถ้าพูดถึงสิ่งที่รักและสิ่งที่ทำได้ดี passion ของ Channel พี่ก็จะแบ่งเป็น 3 เรื่อง เรื่องแรกคือดนตรี พี่ชอบร้องเพลง เล่นกีตาร์ แล้วก็แต่งเพลงด้วย และดนตรีที่ได้ยินอยู่ก็เป็นเพลงของพี่เองไงก็ฝากไปเพิ่มยอดวิวให้ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่ 2 ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่ชอบอยู่ เป็นเรื่องจิตวิทยาแล้วก็แรงบันดาลใจ รู้สึกว่ามันคือการที่เราเปลี่ยนแปลงจากข้างในครับ ฝึกจิตใจให้เข้มแข็งขึ้น พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจเบิกบานคิดดีทำดีอยู่เสมอ ส่วนเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษ อันนี้ออกแนวเป็นสิ่งที่ทำได้ดีมากกว่าสิ่งที่ชอบทำคะแนนได้ดีตั้งแต่ตอนที่อยู่มัธยมอะไรอย่างนี้ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต่อยอดในชีวิตได้ ภาษาอังกฤษก็เลยเป็นหนึ่งใน 3 สื่อที่จะนำเสนอใน channel ของพี่ แต่เฮ้ย ikigai มัน simple แค่นี้เองเหรอ ง่ายจัดๆ แต่จริงๆมันมีมากกว่านั้นยังมีอีก 2 องค์ประกอบให้ไปพิจารณา ไปดูกันครับ องค์ประกอบที่ 3 คือสิ่งที่สร้างรายได้ What can be paid for จะอยู่ได้อย่างไรหากเราไม่มีสิ่งที่เป็นปัจจัยหล่อเลี้ยงร่างกายนี้ หนึ่งในนั้นเรียกง่ายๆก็คือเงิน ลองคิดดู ถ้าเราทำงานได้เงินเยอะๆ เราจะมีความสุขมากแค่ไหน มันสำคัญนะครับ เพราะว่าวัยฮอร์โมนอาจจะมีความเพ้อฝัน มีความแฟนซีอะไรบางอย่างในช่วงวัยรุ่น อาจจะทำให้เราเนี่ยเลือกวิชาหรือเลือกลงมือทำอะไร ด้วยความคึกคะนอง และหลงไปในจินตนาการว่ามันน่าจะดี แต่หากว่าเราลองจินตนาการต่อไปว่า เรามีรถหรู เรามีบ้านสวยๆ เรามีเงินไปเที่ยวแพงๆ น้องจะชอบไหมครับ <laughs> พี่ก็ชอบเหมือนกัน ดังนั้นเราควรเลือกเรียนหรือบาลานซ์ชีวิตทำในสิ่งที่หารายได้ให้เราด้วยนะครับ สิ่งที่เราถนัดและสิ่งที่สร้างรายได้ให้เราจะเรียกว่า profession ก็คือความเป็นมืออาชีพ หรือความมีฝีมือของเรา และองค์ประกอบที่ 4 สิ่งที่ทำประโยชน์ให้กับโลกได้ What the world needs จะทำเพื่อโลกทำเพื่อสังคมไปทำไม เพราะสิ่งนั้นทำให้ผู้สร้างรู้สึกถึงการมีคุณค่าของตัวเอง เป็นคนมีประโยชน์ ไม่เห็นแก่ตัว ในทางพุทธอาจบอกเป็นนัยได้ว่า มีการคลายตัวลงของการมีตัวกูของกู เมื่อหมดลงซึ่งความยึดมั่นถือมั่น จิตใจก็จะเบาลงสดใสเบิกบาน และมีความเคารพรักในตัวเอง แต่ว่าถ้าหากยังลองมองเอาเข้าตัวเองอยู่บ้าง สิ่งที่สร้างประโยชน์ให้กับโลกหรือสังคม ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเราได้ในอนาคตครับ สิ่งที่เป็นประโยชน์กับโลก ผสานกับสิ่งที่สร้างรายได้ สิ่งนี้จะเรียกว่า vocation หรือว่าอาชีพ อันนี้จะต่างกับ profession เพราะว่า profession แสดงถึงความเป็นมืออาชีพ ความมีฝีมือยอดเยี่ยมของเราในแขนงนั้นๆ ซึ่งอาจจะสร้างรายได้ให้เราได้หรือเปล่าไม่รู้ ส่วน vocation ก็คืออาชีพแขนงใดแขนงหนึ่งที่มีอยู่และสร้างรายได้ให้กับเราได้ และสิ่งที่เรารักบวกกับสิ่งที่โลกต้องการจะเรียกว่า mission ก็คือพันธกิจ ที่ชีวิตเราสามารถที่จะทำและอุทิศให้กับโลกของเราใบนี้ได้ ก็นี่ไง สิ่งที่อยู่ตรงกลาง balance ระหว่าง 4 องค์ประกอบ คือสิ่งที่เรารักเราชอบ สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่สร้างรายได้ได้ และสิ่งที่เป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ หากดูความหมายดีๆ ของ ikigai มันจะแปลว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันจะต่างกับการตั้งเป้าหมายของชีวิต เพราะเป้าหมายของชีวิตเป็นสิ่งที่มีจุดสิ้นสุดในตัวมัน ก็คือเมื่อเราบรรลุเป้าหมายแล้ว แต่สำหรับ ikigai มันเป็นสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็น eternity เพราะมันคือเหตุผลที่เรามีชีวิตอยู่นั่นเอง และน้องๆล่ะ ลองตามหา ikigai ของตัวเองดูนะครับ และขอให้สมหวังในคณะที่เราอยากเรียนทุกคน
แล้วก็ที่พูดมาคือมันคือแนวคิดหรือว่าข้อคิดดีๆที่อยากให้น้องๆเนี่ยนำไปฉุกคิดก่อนนะครับ ไม่ใช่สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันถูก 100%นะครับ คืออยากให้ลองนำไปคิดไปพิจารณาว่ามันเฮ้ยใช่ไหมมันเป็นไปได้ไหมนะครับ จากสิ่งที่พูดมาองค์ประกอบต่างๆพี่อยากจะสรุปเป็นคำพูดได้ว่า
เราควรหมุนตามโลก ไม่ใช่ให้โลกหมุนตามเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม ถ้าชอบก็กดถูกใจ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ถ้ารักพี่แน่ๆก็กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆทุกความรักและกำลังใจที่มีให้กัน เจอกันใหม่ until next time bye.
แค่เพียงให้ฉันได้รักเธอคงจะดีนะ แบบเราบอกรักดูแล